ร้อนอบอ้าวมาก อยากกินอะไรเย็นๆ มาดับร้อน เลยค้นดูในตู้เย็น คลังเก็บของกินของบ้าน เอ๊ะ อะไร ของใครหืมเฉาก๊วยเหรอ แบบนี้ดีเลย ต้องลอง แต่ของใครไม่รู้ ลองก่อน ค่อยหาเจ้าของแล้วกัน เป็นแบบถ้วยด้วย สะดวกมาก เปิดฝาแล้วกินได้เลย โอ้โห อร่อย เหนียวหนึบ หวานกำลังดี กินแล้วสดชื่นมาก ของยี่ห้ออะไรเนี่ย อ๋อ เฉาก๊วยเต็งหนึ่ง เป็นเฉาก๊วยนมสดด้วย เคยเห็น เคยได้ยินชื่อ แต่เพิ่งได้ลอง ถูกใจมาก ให้เนื้อเฉาก๊วยมาอย่างเยอะ หอมนมสดกินเพลินเลย เห็นมีอีกหลายถ้วยเลย ขอดูหน่อยว่ามีรสชาติอะไรบ้าง มีทั้งเฉาก๊วยในน้ำเชื่อม รสชาเขียว รสชาไทย น่ากินทั้งนั้น เจอแล้วเจ้าของ แอบซื้อมาตุนแล้วไม่บอก แบบนี้เสร็จเราเลย เป็นเฉาก๊วยที่กินเปล่าๆก็อร่อย ถ้าเอาไปแช่ฟรีซแล้วทานแบบไอศครีม หรือเป็นท็อปปิ้งของน้ำแข็งใสก็น่าจะดี ใครเคยกินแล้วบ้าง มาแชร์กันนะ ว่าเป็นยังไง เราลองแล้วทั้งสี่รสชาติ อร่อยทุกรสเลย ส่วนใครที่ยังไม่เคย บอกเลย ต้องไปตามหามาลอง อร่อยแบบนี้จะพลาดได้ไง เห็นน้องที่ซื้อมาบอกว่ารสนมสดและเฉาก๊วยในน้ำเชื่อม มีขายใน ซี เจ ส่วนรสอื่นๆ มีขายในร้านชำทั่วไป หาซื้อง่าย หรือติดต่อไปที่เฉาก๊วยเต็งหนึ่งได้เลย เฉาก๊วยอร่อยโดนใจแบบนี้ เราบอกเลยต้องได้กินแล้วจะติดใจเฉาก๊วยเต็งหนึ่ง